สวัสดีค่ะ พบกับช่องหวยคุณส้มนะคะ วันนี้นะคะมาในสูตรลาวพัฒนานะคะ มาแนะนำเพื่อนๆนะสำหรับสูตรนะคะสำหรับวันนี้ก็มากับสถิติลาววันศุกร์นะคะ วันศุกร์ที่ 5 นะคะ 5 ธันวาคมนั่นเองเด้อโอเคค่ะสำหรับเพื่อนๆคนไหนอยากให้ทำสูตรอะไรก็คอมเมนต์ได้นะคะ แจ้งได้นะคะ แล้วก็เข้ากลุ่มแนวทางได้เลยนะคะ ไม่เสียค่า เข้ากลุ่มนะ เข้าฟรีตลอดชีพนะคะสำหรับกลุ่มของส้มนะคะ โอเคค่ะเพื่อนๆมาค่ะ เดี๋ยวเราจะเริ่มเทสนะคะ วันที่ 10 ตุลานะคะ โดยใช้ผลหวยวันที่ 3 ตุลานะคะ มาค่ะ มาดูกันพร้อมกันเลยดีกว่าสำหรับสูตรนะคะ เป็นสูตรใหม่นะ ก็คือนะคะนำหลักร้อยค่ะ บวก2นะคะ หลัก10บวก2หลักหน่วยบวก2ค่ะ โอเค หลักร้อยนะคะ ก็คือ6 6บวก2ก็จะเป็น8นะคะ6บวก2เป็น8นะคะ หลัก10ค่ะ5บวก2ก็จะเท่ากับ7นะคะ หลักหน่วยบวก2ก็จะเท่ากับ6ค่ะ โอเคค่ะ โดยผลลัพธ์นะคะก็จะเป็น เท่ากับ 2 1 นั่นเองนะคะ ซึ่งเลขเด่นก็จะเป็น 1 2 ค่ะ ก็ประมาณนี้ สำหรับ เลขเด่นวันที่ 10 นะคะ 10 ตุลานะคะ โอเค ซึ่งวันที่ 10 ตุลานะคะ เข้าเป็น2ตัว บนนะคะ ก็คือ 18 นั่นเองนะ รูด1ไปนะคะ จับคู่1ไปนะคะ ก็เข้าเป็น 18 นะคะ บน 18 นะคะ เข้าไปแล้ว โอเค ต่อไปค่ะ มางวดวันที่ 17 ค่ะ ใช้ผลหวยวันที่ 10 นะคะ ผลลัพธ์นะ ก็จะเป็นนี่บวก2เนาะ นี่บวก2เดี๋ยวทำให้เพื่อนๆดูก่อนนะ ก็จะเท่ากับ หลักร้อย5นะคะ หลัก10 3 หลักหน่วย10นะคะ ก็จะเท่ากับเป็น18นะคะ เลขเด่นก็จะเป็น 8 และ 9 ค่ะ พอจะเข้าใจไหมงงๆไหม8 และ 9 นะคะ วันที่ 17 เข้าเป็น บนอีกแล้วค่ะ 08 นะคะ บน 08 นะคะ โอเคค่ะ ต่อไปค่ะ มาว่าวันที่ 24 ค่ะ ใช้ผลหวยวันที่ 17 ตุลานะคะ เดี๋ยวไปแบบเร็วๆเลยนะ โอเค ผลลัพธ์นะคะ ก็จะเป็น 20 นะคะ เลขเด่นก็จะเท่ากับ 0 และ 1 ค่ะ 0 และ 1 นะคะ 0 และ 1 วันที่ 24 เข้าเป็น 2 ตัวล่างค่ะ 16 นะคะ ล่าง 1 6 นะคะ ต่อไปค่ะมาวันที่ 30 ตุลานะคะ ใช้ผลหวยวันที่ 24 นะคะไปแบบเร็วๆนะคะ ผลลัพธ์เราก็จะเท่ากับ 26 นะคะ เลขเด่นก็จะคือ 6 และ 7 ค่ะ 6 และ 7 นะคะ 6 และ 7 วันที่ 30 นะคะ โอเค เข้าเป็น2ตัวล่างนะคะ 37 นะคะ พอดีว่าส้มใส่เลขผิดไปนะ เลยแก้แล้วนะคะ ก็จะเป็น 37 นะคะล่าง 37 อ่ะ ไม่ใช่ 35 37 นะคะ โอเคค่ะ ต่อไปค่ะ มางวดวันที่ 7 พฤศจิกายนนะคะ ใช้ผลหวยวันที่ 31 นะ ผลลัพธ์ก็จะเป็น 20 นะคะ เลขเด่นก็จะเป็น 0 และ 1 นะคะ 0 และ 1 นะคะ โอเค ก็จะได้เป็น0 นะ 2 ตัวบนนะคะ บนเนาะ 20 นะจ๊ะ ต่อไปค่ะ มางวดวันที่ 14 พฤศจิกค่ะ ใช้ผลหวยวันที่ 11 นะคะ โอเค ผลลัพธ์เราก็จะเป็น 11 ค่ะ 11 นะคะ เลขเด่นจะเป็น 1 และ 2 ค่ะ 1 และ 2 นะคะ วันที่ 14 เข้าไหมไม่เข้า โอ้โห หลุดแล้วนะ หลุดนะคะ วันที่ 14 หลุดนะคะ ต่อไปค่ะ มางวดวันที่ 21 ค่ะ ใช้ผลหวยวันที่ 14 นะคะ ผลลัพธ์นะ ก็จะได้เป็น 28 นะคะ โอเคค่ะ ซึ่งผลลัพธ์ของเรานะคะ ก็จะเป็น 8 และ 9 นะคะ 8 และ 9 นะคะ ซึ่งวันที่ 21 นะคะ เข้าเป็น 8 นะคะ 8 บนนะ 2 ตัวบนนะคะ ก็คือ บน 38 นะคะ 38 นะคะ ต่อไปค่ะ มางวดวันที่ 28 นะคะ ใช้ผลหวยวันที่ 21 นะคะ ผลลัพธ์ของเราเด้อที่ได้ก็จะเป็น 19 นะคะ ซึ่งเลข เด่นก็จะเป็น 9 และ 0 นะคะ วันที่ 18 ค่ะ เข้าเป็นบนนะคะ ก็เป็น 79 นะคะ บน 79 นะคะ ต่อไปค่ะ มางวดวันที่ 5 นะคะ 5 ธันวานะคะ โอเค มาเดี๋ยวเรามาคำนวณให้เพื่อนๆดูอีกรอบนะคะ6บวก2 7บวก2 9บวก2นะคะ ผลลัพธ์เด้อรอบนี้ก็จะเป็น 28 นะคะ เลขเด่นก็คือ 8 และ 9 ค่ะ วันที่ 5 นะคะ ก็จะเป็น 8 และ 9 นะคะ มาค่ะ เลขเจาะนะ มาเจาะกันดีกว่านะคะ เจาะก็จะเป็น 80 ค่ะ 81 82 85 87 นะคะ 9 ก็จะเป็น 90 92 94 96 97 นะคะสำหรับสูตรนี้นะ ถูกไปทั้งหมด 1 2 3 4 5 6 7 7 งวดผิดไปงวดวันที่ 14 พฤศจิกายนนะคะ โอเค ชอบยังไงก็อย่าลืมไปกลับนะคะ จับคู่ตัวที่ชอบนะคะ ไม่ต้องแทงทุกตัวนะคะ โอเคค่ะ วันนี้ส้มไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ